ปล่อยเพื่อนเรา เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองประยุทธ์ออกไป ออกไปประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ เอ้ยปล่อยเพื่อนเราเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง ประยุทธ์ออกไป ออกไป เข้าใจครับว่าทำไมเจ้าหน้าที่จะบีบให้เราไปอีกเส้นทางหนึ่งนะครับเพราะว่าเส้นทางที่เราวางไว้ ก็เป็นเส้นทางที่ ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครนะครับการที่เจ้าหน้าที่บอกให้ไปเส้นพหลเนี่ยมันจะผ่านราชสิบเอ็ดผมก็ไม่เข้าใจเจตนาสิ่งที่เจ้าหน้าที่กำลังทำอยู่นะตอนนี้นะครับว่าต้องการให้นำไปสู่อะไรเราก็เดินมาของเราเราจะเดินไปที่อนุสาวรีย์ของเราเฉยๆนะครับ
แต่เราก็ยืนยันว่าจะเดินไปทางที่ว่าใช่ไหม
เอ้ยปล่อยเพื่อนเรา เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง ออกไป ออกไป
เกิดเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะขัดขวางนะคะขัดขวาง ขัดขวางให้เราไม่เดินไปทางเส้นทางวิภาวดีรังสิตนะคะ
พี่น้องครับเราจะไปวิภาวดีรังสิตนะ นะครับเราจะไม่ไปพหลโยธินเด็ดขาด พี่น้องครับถ้าถูกสลายการชุมนุมที่นี่ ขอให้ไปเจอกันที่แยกเกษตรห้าโมงเย็นนะครับ ห้าโมงเย็นถ้าถูกสลายการชุมนุมที่นี่ นะครับ พี่น้องเอ้ย ไปเพื่อเรา เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองประยุทธ์ออกไป
ออกไป
มินได้โพสต์ตอนนี้
ออกไป
ถ่ายรูปโพสต์
พี่น้องครับขยับเข้ามาอีกครับขยับเข้ามาครับ ขยับเข้ามาครับ
ตอนนี้ขอขอตึงกำลังขวางไม่ให้เราเดินต่อนะครับ
ถ้าเราถูกสลายการชุมนุมนะครับขอให้ไปเจอกันที่แยกเกษตรห้าโมงเย็นนะครับ แยกเกษตรห้าโมงเย็นไปเจอกันที่นั่นถ้าเราถูกสลายการชุมนุม พี่น้องครับขยับเข้ามาครับขยับเข้ามาเลย ขยับเข้ามาเลยครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจขัดขวางไม่ให้ไม่ให้เราเดินไปถนนวิภาวดีรังสิตนะคะซึ่งเราจะยืนยันว่าเราจะไปทางเส้นทางนี้นะคะ
เอ่อ
เป็นบุคคลเดียวกับที่
ต้องการไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนาะถ้าถ้าการปิดทางอย่างเงี้ยแล้วมันไปสู่ความรุนแรงเนี่ยเจ้าหน้าที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะที่อยากทำให้เกิด
นะครับ คุกคามเราตลอดเวลาตลอดระยะเวลาที่พวกเราทำกิจกรรมเป็นต้นมา
สู่ความรุนแรง เราไม่อยากเป็นอย่างนั้นเปิดทางให้พวกเราเถอะครับเราก็แค่เดินของเราไปถ้าถ้าเห็นสิบหก สิบเจ็ดวันมาที่เราเดินเราก็มีแค่เดินอย่างนั้นแหละครับ นะครับอยากให้เข้าใจกันด้วยนะครับเปิดทางเถอะครับ เราไปอนุสาวรีย์ของเรา
เราจะไปตรง วิภาวดีรังสิตเท่านั้นนะครับนะครับไม่ต้องไปต้อนให้พวกเราไปรวมกันนะครับ
ถ้าพี่รู้ว่าเส้นทางที่ ที่ ที่เปิดอีกทางหนึ่งเพื่ออะไรพี่จะเปิดไปทำไมครับ
เนาะพี่น้องตำรวจเอ้ย
ไม่มีคำตอบมีแค่คำถามแต่ไม่มีคำตอบใดๆนะครับ
รู้ว่านายสั่งแต่ว่าพี่รู้ไหมว่าคำสั่งของนายครั้งนี้เพื่ออะไร นะครับ
เขาพยายามต้อนเราไปพหลโยธินเพื่ออะไรไม่ทราบ
เราเดินมาของเราครับปล่อยให้พวกเราเดินไปเถอะครับ ปล่อยให้พวกเราเดินของเราไปเถอะครับพี่
ไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่เจตนาอะไร
เราเดินมาตั้งไกลพี่โอ้โห
ต้องไปพหลโยธินนี้ต้องผ่านราชสิบเอ็ดด้วยนะครับ ตรงนั้นก็จะห้ามเราผ่าน
เราไม่อยากผ่านราบสิบเอ็ดพี่ผมเข้าใจว่าเป็นพื้นที่ จุดเปราะบางของของความมั่นคงเขาของเจ้าหน้าที่เขาเราก็อยากเดินมาเส้นนี้ ถ้าอยากช่วยกันเนาะถ้าไม่อยากถ้าอยากมีเจตนาดีๆต่อกันจริงก็เปิดทางเถอะครับพี่ เปิดทางเถอะครับ
ไม่มีคำตอบใดๆ
ดีดี
มีแต่คำถาม
ดีดีดี
ได้เราก็กันแน่นอยู่นี่แหละไม่ไป ไม่ผ่านยืนแน่นตั้งวัดนี่แหละ
นั่งลงเลยนั่งลงเลยนั่งลงเลย
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงครับนั่งลง
เราเดินมาจากโคราชนะคะระยะทางเกือบจะถึง สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรแล้วนะคะซึ่งเรายืนยันว่าเราเดินมาไกลมากนะคะเพื่อที่จะมุ่งหน้ามาสู่กรุงเทพมหานครนะ
ออกไป ออกไป ปล่อยเพื่อนเรา เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง ออกไป
คนดูเยอะ
ออกไป
นี่
ออกไป
เอาแชร์ลงในกลุ่ม
เอ้ย ปล่อยเพื่อนเราเขียนรัฐธรรมนูญใหม่
แชร์ location
ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองโอ้ยคุณจะเดินขึ้นมาขวาง
เราโดนล้อมนะคะตั้งแต่ข้างหน้าข้างหลังขบวนเลยนะคะท่านผู้ชม ก็เรายืนยันนะคะว่าเราจะไปเส้นทางถนนวิภาวดีรังสิตนะคะท่านผู้ชม ก็เราไม่อยากที่จะเดินผ่านราบสิบเอ็ดนะคะท่านผู้ชม ถ้าไม่เปิดทางให้เราเราก็ยืนยันว่าเราจะ นั่งอยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม
มาอยู่ข้างหน้า
เนี่ยใส่ให้หน่อยใส่ให้หน่อย เฮ้ยพี่มีอันนี้อยู่เฮ้ยพี่มีอยู่พี่มี ขอบคุณค่ะ เนี่ยถือให้แป๊บนึงได้ปะ
ถ้าหากว่าวันนี้ตรงนี้มีการโดนสลายนะครับถ้าโรงเรียนให้เจอกันที่แยกเกษตรนะคะ
ถ้าเราโดนสลายการชุมนุมนะคะท่านผู้ชมขอให้ ทุกท่านนะคะออกมาชุมนุมอยู่ที่แยกเกษตรนะคะ
พี่น้องเอ้ย ไปเพื่อเราเขียนรัฐธรรมนูญใหม่
พอพอตรงนี้
ประยุทธ์ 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 เรามาเราเดินกันมาสองร้อยกว่าโลเราเดินมาอย่างสันติใช่ไหมคะพี่น้อง ตามพรบตามกฎหมายพรบการชุมนุมเจ้าหน้าที่ตำรวจมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้เราไม่ใช่มาปิดถนนอย่างนี้ อยากถามคุณตำรวจว่าเอาอำนาจอะไรเอาข้อกฎหมายอะไรมากระทำอย่างนี้คะ ถ้าเขายืนยันจะไม่ให้เราไปถ้าเขาจะไม่ให้เราผ่านเราจะนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราเดินกันมากี่วันแล้วคะพี่น้องวันนี้เป็นวันที่สิบหกใช่ไหมคะ ที่ผ่านมาแล้วทางกว่าสองร้อยกิโลเมตร ตั้งแต่ในตัวเมืองนครราชสีมามาถึงวันนี้ความรุนแรงมันเคยเกิดจากฝั่งเราไหมคะ และขอประกาศไว้ตรงนี้ถ้าวันนี้ที่นี่ถ้าวันนี้มันจะเกิดความรุนแรงความรุนแรงนั้นมันไม่ได้เกิดจากพวกเราใช่ไม่ใช่ เพราะความรุนแรงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเล็กหรือน้อยมันเกิดจากฝั่งรัฐบาลและเจ้าหน้าที่รัฐ ข้อเรียกร้องของเรายังยืนยันเหมือนเดิมนะคะ ข้อเรียกร้องเราข้อที่หนึ่งเพียงเรียกร้องให้ปล่อยเพื่อนเรา เพื่อนเราที่ไม่ได้รับความยุติธรรมในการใช้กฎหมาย ศาลมีคำสั่งฝากขังเพื่อนเราในระหว่างที่พิจารณาคดีแต่ในขณะเดียวกันกลุ่มแกนนำกปปสถูกตัดสินไปแล้วว่ามีความผิดจริงแต่ได้รับการประกันตัวเพื่อนเรายังไม่ถูกตัดสินเลยทำไมถึงไม่ให้การประกันตัว
พี่น้องเอ้ย ปล่อยเพื่อนเรา เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองประยุทธ์ ประยุทธ์ ประยุทธ์ พี่น้องครับพี่น้องตำรวจครับอยากจะชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าการที่ มี มนุษย์นะครับมีผู้คนมีมนุษย์ ออกมาเรียกร้องนะครับออกมาใช้สิทธินะครับออกมาจากความสบายออกมาจากการทำงานออกมาจากการเรียนออกมาจากการใช้ชีวิตเนี่ยเพื่อมาเรียกร้อง มันหมายความว่ามนุษย์กลุ่มนี้ ที่นั่งอยู่ที่เนี้ยมันอดทนอะไรไม่ไหวแล้วกับสังคมนี้ มันอดทนอะไรไม่ไหวแล้วกับการใช้กฎหมายของรัฐ มันอดทนไม่ไหวแล้วต่อการที่มีการ บริหารเศรษฐกิจที่ทำให้ปากท้องแย่ชีวิตผู้คนแย่ มันถึงได้ออกมาทีนี้ในหลักการสากลเนี่ยในความเป็นรัฐเนี่ยรัฐต้อง ควบรัฐไม่ใช่การควบคุมและจำกัดสิทธิรัฐต้องให้สิทธินะครับรับรองสิทธิเหล่านี้ แต่สิ่งที่พวกพี่กำลังทำอยู่มันผิดกับหลักการนั้นเลยพวกพี่ไม่ได้คุ้มครองและรับรองสิทธิอย่างที่ว่านั้นเลยมันคือสิทธิอันชอบธรรมนะครับสิ่งที่เราเดินไปเราเดินมาอย่างสันติสงบอหิงสาเราไม่ได้ไปละลานใครการที่ปิดแยกปิดถนนเนี่ยมันก็เป็นความไม่สะดวกแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเพียงเท่านั้นสิ่งที่เราเดินมาจากโคราชเรากำลังบอกว่าเราแบกเอาความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนมาที่นี่ด้วย
ตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆเซียรังสิตนะคะท่านผู้ชม
สิ่งที่เราเดินมาตั้งแต่กิโลเมตรแรกเราแบกเอาปัญหาของสังคมไทยนี้มาด้วย การที่พวกเราเดินมาเราเดินมาด้วยความตั้งใจเดินมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย เราเพียงต้องการจะสื่อสารว่า เราต้องมาแก้ไขปัญหานี้ช่วยกันเราจะเอาชนะความจนนี้ด้วยรัฐสวัสดิการแล้วรัฐสวัสดิการนี้จะมาได้ก็ต่อเมื่อไม่ได้มาจากรัฐเผด็จการ ฉะนั้นแล้วนะครับสิ่งที่เรามาเรียกร้องในวันนี้ข้อเสนอที่พวกเราเรียกร้องพี่น้องเอ้ย ปล่อยเพื่อนเรา เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองประยุทธ์ ประยุทธ์ ประยุทธ์ ไอ้ข้อเรียกร้องแรกที่ว่าปล่อยเพื่อนเราเนี่ยมันแค่แค่ง่ายๆครับพี่หลักการง่ายๆหลักการของความเป็นมนุษย์ของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นทางการเมืองไม่มีใครควรที่จะติดคุกแต่สิ่งที่มันปรากฏขึ้นก็คือว่ามันมีกลุ่มการเมืองหนึ่งก็คือกลุ่มกปปส ที่สามารถประกันตัวได้นี่ก็คือหลักการที่มันถูกต้องและผมก็เห็นด้วยว่า ผู้ถูกกล่าวหาทุกคนต้องประกันตัวได้แต่ทำไมเพื่อนของเราทั้งสี่คนแต่ทำไมผู้เคลื่อนไหวทางฝั่งประชาธิปไตยไม่ได้ประกันตัวนี่มันคือความรุนแรงทางกฎหมาย สิ่งที่รัฐใช้คือความรุนแรงความรุนแรงมันไม่ได้แค่การต่อยไม่ใช่แค่การสลายการชุมนุมความรุนแรงทางกฎหมายก็คือความรุนแรงเช่นกันความรุนแรงทางกฎหมายหมายถึงว่าคุณเอากฎหมายนี้ไปขังคน ขังอิสรภาพของคนมันคือความรุนแรงมันกระทบกระเทือนต่อจิตใจของครอบครัวกระทบต่อจิตใจหลายๆคนเพราะแค่เขาคิดเพราะแค่เขาพูดเพราะแค่เขาแสดงออกเท่านั้นหรือเขาถึงต้องติดคุกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อเรียกร้องแรกของเราที่ว่าปล่อยเพื่อนเราเนี่ยมันก็แค่ง่ายๆเท่านั้นเองครับพี่แค่เราอยู่ภายใต้กฎหมายอยู่ภายใต้กระบวนการอยู่ภายใต้หลักการเดียวกันหลักการที่บอกว่าไม่ว่าคุณจะกล่าวหาเพื่อนเราคดีหนึ่งหนึ่งสองหรืออะไรก็แล้วแต่แต่หลักการทางกฎหมายที่บอกว่าให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ถูกกล่าวหาคือผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำพิพากษาของศาล ซึ่งการที่จะมีคำพิพากษาของศาลในกรณีกปปสเนี่ยศาลชั้นต้นตัดสินแล้วเนี่ยก็ยังไม่ถือว่าสิ้นสุดการสิ้นสุดคือศาลฎีกาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอกาสที่กปปสได้ออกมามันก็ถูกต้องอยู่แล้วแต่ว่าทำไมเพื่อนของเราถูกฝากขังในระหว่างพิจารณาคดี นี่คือปัญหาของความรุนแรงทางกฎหมาย นะครับแล้วสิ่งต่อมาเวลาที่พวกพี่มองประชาชนหรือมองพวกเราเป็นปัญหาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมองในมุมมองที่ผิดมันเกิดจากชุดคิดอุดมการณ์ที่พวกพี่ถูกปลูกฝังมาว่าความมั่นคงความมั่นคงไอ้ความมั่นคงของที่พวกพี่เคารพเนี่ยคือความมั่นคงของประยุทธ์ คือความมั่นคงของรัฐบาลนี้ แต่พวกพี่ไม่ได้ปกป้องความมั่นคงทางปากท้องพวกพี่ไม่ได้ปกป้องความมั่นคงทางสิทธิเสรีภาพของประชาชนเลยแม้แต่น้อยเพราะพี่เลือกยืนที่จุดยืนตรงนั้นคำถามคือรัฐธรรมนูญ หกสิบ บอกว่าพวกประชาชนปวงชนชาวไทยมีสิทธิเสรีภาพภายใต้ เว้นแต่จะไม่กระทบต่อความมั่นคงของรัฐความมั่นคงของรัฐนี้รัฐนี้ไม่เคยมีประชาชนอยู่ใน สมการรัฐนี้ไม่เคยมีประชาชนอยู่ในหัวใจเลยเพราะฉะนั้นแล้วความมั่นคงของรัฐก็คือความมั่นคงของประยุทธ์ไม่ใช่ความมั่นคงของประชาชน พี่น้องเอ้ย
ไปเพื่อเราเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองประยุทธ์
พี่น้องครับ อขอประกาศพี่น้องทางบ้านนะครับที่ ฟังเราอยู่ที่ดูเราอยู่นะครับจากการสื่อสารทางช่องทางสื่อสังคมออนไลน์นะครับพี่น้องครับที่อยู่ทางบ้านนะครับขอให้ออกมาจากบ้านครับมาหาเราที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งหมู่บ้านกันกลางถนนที่นี่ เราค้างคืนได้ ค้างคืนกลางถนนที่นี่นะครับเอาให้ไปรู้กันไปว่าระหว่างคุณกับเรา นะครับใครจะทนกว่ากัน นะครับเดี๋ยวเราจะเอาเต็นท์ นะครับ เอา หลังคามุงจากนะครับมาประกอบสร้างกันตรงนี้เลย นะครับเอาให้มันรู้กันไปเพราะ เป้าหมายของเราชัดเจนว่าเราต้องการเดินไปไล่ประยุทธ์ใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับวันนี้มีการชุมนุมหลายที่หลายแห่งซึ่งเป็นสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของพี่น้องประชาชน หลายความคิดเห็นหลากหลายความคิด หลากหลายความแตกต่าง โอเค นะครับ เออ กำลังจะด่าอยู่แล้วเชียว อ่ะ เดี๋ยวตำรวจจะเปิดถนนให้เราเดินแล้ว นะครับ พี่น้องครับยังไงก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวคงจะมีการสกัดกั้นขึ้นมาอีกผมขอชี้แจงอย่างนี้ครับพี่น้องครับอย่าเพิ่งลุกนะครับก่อนที่พี่น้องตำรวจจะเปิดช่องทางและรีบเปิดนะครับอย่าเปลี่ยนใจ อยากจะอธิบายให้พี่น้องทุกท่านและก็พี่น้องตำรวจทุกทุกท่านได้รับทราบ วันนี้มีการชุมนุมหลายที่หลายแห่งเป็นการแสดงออกทางสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนหลากหลายความคิด นะครับ นะฮะแต่เรามีหัวอกหัวใจเดียวกันเนื่องจากว่าสิทธิและเสรีภาพเราถูก กดขี่ข่มเหง นะครับแต่เรามีแนวทางของเราชัดเจนว่าเราจะใช้แนวทางไหนในนามกลุ่มขบวนเดินทะลุฟ้า เราตั้งใจจะเดินไปตามถนนวิภาวดีรังสิตเพื่อไปแยกเกษตรจากแยกเกษตร เราจะจบสิ้นการเดินทางและจะเดินทางวันต่อไปเพื่อจะไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ขอประกาศให้ชัดเจนว่า ไม่ว่าสิทธิเสรีภาพการแสดงออกของพี่น้องประชาชน จะมีหลายหลากความคิดอย่างไรก็ตามสิ่งที่พี่น้องตำรวจจะต้องทำคือว่าต้องปกป้องสิทธิเสรีภาพประชาชน นะครับ และนั่นเป็นหน้าที่ของท่านที่ท่านต้องไปแก้ปัญหาเพื่อจะสกัดกั้น อะไรก็ตามเพื่อให้ประชาชนนะครับสามารถแสดงออกซึ่งสิทธิเสรีภาพได้ นะครับโดยพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ นะครับขบวนเดินทะลุฟ้ามีเป้าประสงค์ชัดเจนแบบนี้จะไม่ร่วม ไปกับกลุ่มชุมนุมไหนใดๆทั้งสิ้นเพราะแต่ละกลุ่ม มันมีหลากหลายความคิดเห็นนะครับดังนั้นอย่ามาต้อนเราให้เดินพหลโยธินเพื่อจะให้เราผ่านราบสิบเอ็ด ไอ้ทุเรศ ถ้าจะเปิดก็เปิดเลยครับนะครับรีบเปิด ถ้าไม่เปิดเราจะตั้งหมู่บ้านที่นี่
กางเต็นท์
อย่ามาต้านให้พี่น้องประชาชนเข้าไปรวมฝูงอยู่ในกลุ่มเดียวกัน แล้วก็เพื่อจะปราบเรา ไอ้เฮงซวย ไปได้ยัง โอเคครับ
พี่น้องเอ้ย ไปเพื่อเราเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง ถ้าพี่ๆคนใดนะครับอยากรู้ว่าสิ่งที่พวกเราเรียกร้องมีอะไรบ้างนะครับดูตามธงได้เลยนะครับสิ่งที่อยู่ตามธงนั้นมีปัญหาเรื่องราวหลากหลายต่างๆมากมายนะครับมีทั้งเรื่องพี่น้องประชาชนปัญหาปากท้องต่างๆนะครับเอาเจ้าหน้าที่จะเปิดหรือยังครับเปิดตรงไหนครับขอเปิดพื้นที่ตรงนี้หนะครับ ขอเสียงปรบมือกับเจ้าหน้าที่นะครับเปิดพื้นที่หน่อยครับเปิดพื้นที่หน่อยเปิดตรงนี้ได้ไหมพี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ รถมันไปไม่ได้รถไปได้ไหม โอเคครับเจ้าหน้าที่เปิดพื้นที่ได้เอาพี่น้องเอ้ย ไปเพื่อนเราเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองประยุทธ์ ประยุทธ์ ประยุทธ์ อย่าลืมนะครับวันนี้เรามีขอหนึ่งเหตุผลนะครับขอหนึ่งเหตุผลที่เราต้องออกมาไล่ประยุทธ์ครับหนึ่งเหตุผลที่เราจะไล่ประยุทธ์นะครับขอความเห็นจากพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราตั้งขบวนเดี๋ยวเราจะเดินไปแล้วนะครับ
พี่น้อง ไปเพื่อเรา เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง ประยุทธ์ ขอให้พี่น้องเดินไปตามแถว
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับผม
แถวที่เราวางไว้นะคะสองแถวเหมือนเดิมนะคะพี่น้อง ตอนนี้เรามายืนยันถึงสิทธิและเสรีภาพของพวกเราได้ไม่ใช่ ข้อเรียกร้องของพวกเรามีเพียงสี่ข้อเหมือนเดิมและเราจะยืนยันว่าเราจะไปถึงเป้าหมายสองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้ากิโลเมตรได้ไหม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเจ้าหน้าที่ยอมเปิดถนนให้เราเดินไปตามเส้นทางเดิมก็คือถนนวิภาวดีรังสิตนะคะซึ่ง ก่อนหน้านั้นนะคะเจ้าหน้าที่มีการขัดขวางนะคะให้เราเดินไปตามถนนเส้นงามวงวานนะคะซึ่งจะผ่านราบสิบเอ็ดนะคะซึ่งเรายืนยันว่าจุดหมายปลายทางที่เราจะไปคือแยกเกษตร สิ้นสุดอยู่ที่แยกเกษตรในค่ำคืนนี้นะคะท่านผู้ชม
สิบหกวันนะคะที่เราเดินมา เราเดินมาโดยเป้าหมายของเรา สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตร
เรายืนยันนะคะว่าเราจะไปสิ้นสุดของวันนี้อยู่ที่แยกเกษตรนะคะแล้วเราจะไปจุดหมายปลายทางของเราเลยคืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะท่านผู้ชม
กี้เนี่ยคอฝอเนี่ย มาห้ามนะครับคือพยายามจะมาห้ามไม่ให้เราเดินเข้ามาในเส้นถนนวิภาวดีที่จะไป ที่จะไปจุดจบอยู่ที่มอเกษตรนะครับ ก็เลยมีการเจรจามีการ มีการในปราศัยนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ผ่านมาได้ครับ คือปัญหามันอยู่ที่ว่าคือคอฝอไม่ควรที่จะมาตั้งด่านแล้วก็สกัดการเดินเท้าของของขบวนเราเพราะว่าตั้งแต่โคราชจนมาถึงตรงนี้ไม่มีเหตุอะไรเลยนะครับแต่คอฝอมาอ้างว่า จะตรวจอาวุธ นะครับเพราะมีข่าวว่ามีระเบิดปิงปองมีการตรวจพบระเบิดพวกของระเบิดปิงปองเมื่อวานซึ่งมันไม่ใช่เหตุผลน่ะคุณรู้อยู่แล้วว่าขบวนนี้มีแต่ชาวบ้านมีแต่ประชาชน แล้วตอนคือแล้วแล้วตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เกือบสิบหกวันเนี่ย เขาเดินโดยสันติมาโดยตลอดมีเนื้อหาเกี่ยวกับภาคประชาสังคมมาโดยตลอด แล้วคอฝอจะมาทำเล่นใหญ่มาตั้งเนี่ยมัน คือไม่ควรครับมาเปลืองงบประมาณสงสารนะครับก็มายืนตากดงตากแดดนี่ไม่รู้เดี๋ยวข้างหน้าจะต้องเจออีกหรือเปล่า คือมันต้องเชื่อใจกันนะคุณตำรวจ
ดูจบแล้วนะครับหากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube Matichon TV ครับการเมืองเป็นของทุกคนประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube Matichon TV เป็นของทุกคนครับ